ไม่มีใบขับขี่พรบและประกันภาคสมัครใจให้ความคุ้มครองไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับพรบนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วผู้ขับขี่เนี่ยไม่มีใบขับขี่นะคะ พรบยังคงให้ความคุ้มครองปกติค่ะ เพราะพรบไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องของไม่มีใบขับขี่ ส่วนประกันภาคสมัครใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2 2บวก3บวกหรือ 3 หากกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูก ประกันของคู่กรณีจะซ่อมรถให้กับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายผิด ถ้าเรานะคะไปชนรถหรือทรัพย์สินของบุคคลอื่นเสียหาย ในหมวดทรัพย์สินของบุคคลภายนอกค่ะ ประกันของเราจะยังคงไปจ่ายชดใช้ให้กับทางคู่กรณี แต่ว่ารถของเรา บริษัทประกันของเรานั้นจะไม่ซ่อมรถของเราค่ะ เพราะว่ากรณีที่ผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ เป็นข้อยกเว้นของประกันภาคสมัครใจ ประกันจะไม่ซ่อมรถให้กับเราค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล